ผมเตือนแล้วนะครับ อ่านกันให้ดีๆ คิดกันให้ละเอียด ก่อนจะเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความเข้าไป ซึ่งอาจทำให้เราไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายใดๆเพิ่มเติมได้อีกครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทนายบีม กับรายการรู้ทันประกันภัย รายการที่จะมาให้ข้อคิดและแง่คิดดีๆ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของบริษัทประกันภัยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หลังจากที่แฟนเพจกฎหมายและการประกันภัย ได้เคยโพสต์เตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความเข้าไปในเพจนะครับ แล้วก็ทำให้มีคนสนใจเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งเรื่องสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยตกอยู่ในสถานะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ซึ่งเคสที่ผมจะยกตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่ามีผู้เสียหายท่านหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเขาชื่อคุณชัยนะครับ คุณชัยเนี่ยขับรถจักรยานยนต์มาตามถนนนะครับ แล้วก็ถูกรถบรรทุกพ่วงเนี่ยชนท้ายนะครับ ทำให้ตัวเขาเนี่ย ติดไปกับใต้ท้องรถ บรรทุกพ่วงคันดังกล่าวนะครับ จากอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับทำให้คุณชัยได้รับบาดเจ็บก็คือไหล่หลุด เอ็นไหล่ขวาได้รับความเสียหายทำให้ยกแขนสูงไม่ได้นะครับ ส่วนปลายแขนขวาก็หักนะครับ เพราะถูกล้อรถบรรทุกพ่วงเนี่ยทับ ก็ลองพิจารณาจากอาการบาดเจ็บนะครับ ก็จะเห็นว่าคุณชัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเลยนะครับ โดยคุณชัยเนี่ยนะครับถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยรวมระยะเวลาที่คุณชัยต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยเป็นระยะเวลากว่า สี่ เดือนนะครับ ซึ่งระหว่างที่คุณชัยนะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คุณชัยเนี่ยก็ได้มีบริษัทประกันภัยเนี่ยเข้ามาพบ เพื่อจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความ โดยบริษัทประกันภัยเนี่ยครับเขาก็กล่าวอ้างว่าถ้าคุณไม่เซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยก็จะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณ คุณชัยในตอนนั้นเนี่ยก็รู้เท่าไม่ถึงการ จะเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ลองนึกภาพตามนะครับ เขาบาดเจ็บปางตายขนาดนั้นนะครับ แต่ระหว่างที่รักษาตัวเนี่ยบริษัทประกันภัยก็กลับอ้างว่าเขาจะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คุณ คุณลองนึกภาพตามสิถ้าเป็นคุณเองอะครับ บาดเจ็บขนาดนั้น แต่ว่า ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล ไอ้คนที่ต้องมาจ่ายเงินให้คุณก็ไม่ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ เป็นคุณเนี่ยจะสามารถปฏิเสธยังไงได้บ้าง ถ้าคุณไม่รู้ถึงข้อกฎหมายครับ ก็กลับมาที่คดีของเรานะครับ ก็คุณชัยก็เลยเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความอันนั้นไป หลังจากนั้นนะครับ คุณชัยก็ได้ติดต่อมายังสำนักงานกฎหมายวงศกร เพื่อให้สำนักงานกฎหมายวงศกรเนี่ยดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหายให้นะครับ เพราะตัวคุณชัยเนี่ยจะต้องไปรักษาตัวเพิ่มเติมต่อไป โดยทางทนายความของสำนักงานกฎหมายวงศกรเนี่ยก็ได้ดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหายก็ให้กับคุณชัยอย่างเต็มที่เลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าคดีของคุณชัยเนี่ยเสียเปรียบเสียเปรียบมากๆด้วยครับเพราะว่าได้มีการเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความกันเอาไว้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคดีของคุณชัยเนี่ยก็ถูกยกซึ่งการถูกยกเนี่ยก็คือไม่ได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพิ่มเติมใดๆเพียงเพราะการเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความครับ โดยในคำชี้ขาดในคดีนี้นะครับท่านอนุญาโตตุลาการได้ชี้ขาดว่าโดยมีข้อตกลงตามบันทึกว่าผู้เสนอข้อพิพาทจะไม่ติดใจเรียกร้องหรือเอาความใดๆทั้งทางแพ่งและทางอาญาหรือร้องเรียนต่อคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยวงเล็บสำนักงานคปภโดยผู้เสนอข้อพิพาทได้ลงลายมือชื่อในฐานะผู้ให้สัญญาไว้แม้ผู้คัดค้านมิได้ลงลายมือชื่อในฐานะคู่สัญญาด้วยก็ถือว่าเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วเพราะสัญญาประนีประนอมยอมความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดห้าหนึ่ง มิได้บังคับว่าจะต้องลงลายมือชื่อคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายในหนังสือสัญญานั้นผลของสัญญาประนีประนอมยอมความทำให้ผู้เสนอข้อพิพาทจะเรียกร้องให้ผู้ค้านชำระเงินค่าสินไหมทดแทนอีก แปดแสนสี่หมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีตามกรมธรรม์ประกันภัยระงับสิ้นไปผู้เสนอข้อพิพาทคงได้สิทธิ์ตามที่ระบุในบันทึกการชดใช้ค่าเสียหายตามสำเนาเอกสารหมายคเจ็ดทับสิบแปดเท่านั้นไม่มีสิทธิ์เรียกร้องให้ผู้คัดค้านชำระค่าสินไหมทดแทนตามกรมธรรม์ประกันภัยได้อีกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดห้าสอง เมื่อผู้คัดค้านได้ชำระค่าสินไหมทดแทนตามบันทึกดังกล่าวให้ผู้เสนอข้อพิพาทครบถ้วนแล้วผู้เสนอข้อพิพาทจึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพิ่มเติมได้อีกสรุปก็คือคดีนี้นะครับก็ผู้เสียหายก็ไม่ได้รับเงินอะไรเลยในบันทึกสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับเราต้องดูดีๆในสัญญานะครับที่เขาเอามาให้เราเซ็นนะว่ามันมีถ้อยคำที่บอกว่าจะไม่ติดใจเรียกร้องทางแพ่งและทางอาญา กับ ผู้กระทำละเมิด หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆอีกไหมถ้ามีถ้อยคำนี้แล้วเรายังต้องรักษาตัวต่อไปในอนาคตอีกเราสามารถขีดค่าออกไปแล้วเซ็นกำกับได้นะครับเขาไม่มีสิทธิ์บังคับเรา ให้เราเซ็นสัญญาไปนะครับ ถ้าเกิดว่าชาวบ้านที่ไม่รู้ข้อกฎหมายตรงนี้สามารถปรึกษาเราก่อนได้ครับแต่ถ้าขณะตอนเราเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับถ้าเรายังไม่มีทนายหรือว่ายังไม่มีอะไรอ่ะเราอย่าเพิ่งเซ็นก็ได้นะครับขอเวลาเขาก่อนก็ได้ให้เราโทรหาโทรปรึกษาใครก่อนก็ได้หรือว่าโทรปรึกษามาที่เพจของเราก็ได้นะครับทักมาที่เพจทางทีมงานของเราจะตอบโดยเร็วเลยนะครับสุดท้ายแล้วผู้เสียหายในคดีนี้นะครับก็ได้เพียงแค่ค่ารักษาพยาบาลที่ไปนอนพักรักษาตัวได้แค่ เจ็ดพัน กว่าบาท นะครับแต่ดูอาการบาดเจ็บของเขาอะครับได้มา เจ็ดพัน กว่าบาทมันคุ้มค่ากับการที่เขาต้องได้รับบาดเจ็บไหมครับสุดท้ายแล้วคดีนี้เราก็ได้ไปเพิกถอนคำชี้ขาดนะครับเพราะว่าเห็นว่าคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันไม่เป็น มันไม่เป็นธรรมกับผู้เสนอข้อพิพาทนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าผลของคดีนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงนะครับว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งในค่าเสียหายที่เราสามารถเรียกร้องได้นะครับ ค่าเสียหายเนี่ยในการบาดเจ็บเนี่ย มันยังมีค่าเสียหายอีกหลายอย่างที่เราสามารถเรียกร้องได้ ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมีทนายมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องของพวกเราด้วยนะครับ ช่องสำนักงานกฎหมายวงศกร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่พวกคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจกฎหมายและการประกันภัยใน Facebook ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ